สวัสดีค่ะ วันหยุดนี้ไปเที่ยวไหว้พระทำบุญกันค่ะ เราก็จะเดินทางไปที่สถานีห้วยขวางนะคะ ซึ่งเราจะไปไหว้พระที่วัดกุณฑีค่ะ ซึ่งทางออกที่สี่นะคะ ก็จะเดินเข้ามาแล้วก็นั่งวินออกมาที่วัด เราก็จะเข้ามาไหว้พระ ในวัดก็จะมีสถานที่ไหว้พระหลายจุดด้วยกันนะคะ เราก็จะเดินเข้ามาเรื่อยๆก็จะมาเจอกับท้าวเทพสุวรรณค่ะ แล้วก็จะมีที่ไหว้เป็นที่ไหว้เกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ท่านพระฤาษี นี่ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ไหว้เสร็จแล้วก็จะมีที่ให้เราร่วมทำบุญนะคะ ก็ตามศรัทธาแล้วแต่เราต้องการค่ะ แล้วก็จะมีท่านพระฤาษีสถานที่ทำบุญโลงศพเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ให้ไหว้ ก็มีสถานที่ให้ร่วมถวายสังฆทานด้วยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปไหว้พระพิฆเนศต่อค่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ ทำบุญร่วมกันค่ะ